พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งกับอาหารไร้สารของบ้านพรผู้สร้างนะคะ วันนี้เราจะพาทุกๆท่านมาชมการทำข้าวโพดต้มแบบวิถีพรผู้สร้างกันค่ะ ถ้าพูดถึงวิถีของบ้านพรผู้สร้างแล้ว ก็ต้องเป็นผักไร้สารในสวนพรผู้สร้าง ข้าวโพดก็เช่นกันค่ะ ข้าวโพดของเราปลูกเอาไว้จนถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ในรอบนี้เราปลูกเป็นข้าวโพดหวานค่ะเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว พวกเราก็จะรวมตัวกันมา เพื่อเก็บเกี่ยวข้าวโพด เอาใส่กระสอบ เตรียมเข้าครัวกันค่ะ ข้าวโพดหวานแบบนี้ นอกจากเอาไปต้มแล้ว ยังสามารถเอาไปทำเมนูอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดคลุกมะพร้าว ข้าวโพดอบเนย หรือจะเอาไปคั้นเป็นน้ำข้าวโพดก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ เก็บกันไปเรื่อยๆนะคะพวกเราช่วยกันหลายคนใช้เวลาไม่นานมากก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เราเก็บข้าวโพดกันมาจนได้ปริมาณที่ต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะยกเข้าครัว เอาไปให้น้องๆช่วยกันปอกค่ะ ข้าวโพดมาแล้วเราก็จะเอามาเทแล้วช่วยกันปอกเลยค่ะ วันนี้น้องๆโฮมสคูลจะช่วยกันปอกข้าวโพดให้กับพวกเราด้วยล่ะค่ะ ข้าวโพดที่เก็บมาเม็ดเรียงสวยมากๆเลยนะคะ แถมยังฝักใหญ่ เมนูข้าวโพดต้มวันนี้จะต้องอร่อยสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เราจะปอกเปลือกข้าวโพดออกให้หมดนะคะ รวมถึงซังข้าวโพดด้วยค่ะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เราก็จะเอาใส่ตะกร้าพักเอาไว้ก่อน แล้วไปปอกฝักต่อไปกันค่ะ นอกจากน้องๆโฮมสคูลเราก็ยังมีพี่ๆ และน้าป้ามาช่วยกันปอกด้วยนะคะ เพื่องานของเราจะได้เสร็จไวๆค่ะ ที่บ้านพรผู้สร้างของเรา เวลาทำงานอะไรก็จะช่วยกันแบบนี้เสมอ ทำให้งานทุกอย่างเสร็จไวและสะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากที่พวกเราปอกเปลือกข้าวโพดกันหมดแล้ว เราก็จะนำข้าวโพดที่ได้ไปต้มกันนะคะ ระหว่างนี้ก็ตั้งน้ำจุดไฟรอได้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่ดีแล้วนะคะ เปิดฝาแล้วเอาข้าวโพดของเราใส่ลงไปได้เลย ค่อยๆใส่ข้าวโพดของเราลงไปจนหมดเลยนะคะ เมื่อใส่ข้าวโพดลงไปจนหมดแล้ว เราก็จะต้องคอยกดข้าวโพดให้จมน้ำอยู่เสมอค่ะ เพื่อให้ข้าวโพดของเราสุกอย่างทั่วถึง เวลาทานจะได้ทานกันอร่อยๆค่ะ วันนี้เราต้มแค่เจ็ดนาที ข้าวโพดของเราก็สุกได้ที่ดีแล้วนะคะ และเมื่อข้าวโพดสุกดีแล้ว เราก็จะใช้กระชอนหรือตะแกรงมาตักข้าวโพดเอาไปพักไว้ให้เย็นค่ะ ข้าวโพดที่ต้มน้ำแล้วแต่ละฝักก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราแข็งแรงกันอยู่แล้ว กลับมาดูข้าวโพดของเราดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ข้าวโพดต้มของเรา สีสันสวย แถมเม็ดเต่งตึง น่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ระหว่างที่รอให้ข้าวโพดของเราเย็นตัวลง เราก็จะไปตัดใบเตย เตรียมเอาไว้สำหรับทำน้ำชุบข้าวโพดนะคะ ใบเตยที่ดีควรจะเป็นใบเตยที่กลางอ่อนกลางแก่ เพราะจะมีกลิ่นที่หอม นำไปทำน้ำชุบข้าวโพด จะช่วยให้ข้าวโพดของเรา หวานหอม อร่อยลงตัวค่ะ ก่อนจะเอามาใช้งานก็ไม่ลืมที่จะนำเอาไปล้างนะคะ เพราะถึงแม้ว่าเราจะปลูกแบบไร้สาร แต่ก็ยังคงมีเศษฝุ่นและเศษทรายเกาะอยู่ที่ใบค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาหั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้นะคะ เมื่อได้ใบเตยแล้วเราก็จะตักน้ำที่ต้มข้าวโพดเมื่อสักครู่ใส่ลงไปค่ะ ปรุงรสชาติด้วยเกลือป่น จากนั้นก็คนให้ละลาย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำข้าวโพดมาชุบได้เลยค่ะ ข้าวโพดของเราในวันนี้เป็นข้าวโพดสายพันธุ์หวานนะคะ ซึ่งหวานจนไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยค่ะ เพียงแค่เราเติมเกลือเข้าไปเพื่อตัดรส ก็ทำให้ข้าวโพดของเรามีรสชาติที่โดดเด่น อร่อยถูกปากมากๆเลยละค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไปแล้วก็ใช้ทัพพีวิทน้ำขึ้นมา หรือคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นมาพักเอาไว้ค่ะ หรือจะทำการจัดจานเลยก็ได้นะคะ เพราะข้าวโพดของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเมนูข้าวโพดหวาน ข้าวโพดอินทรีย์ไร้สารจากบ้านพรผู้สร้าง ทำง่ายแถมยังอร่อยมากๆอีกด้วยค่ะ เมื่อถึงเวลาทานอาหาร พวกเราก็จะมารวมตัวกันเพื่อรับประทานอาหารพร้อมๆกัน หลังจากทานข้าวเสร็จแล้ว ก็สามารถมาหยิบข้าวโพดเอาไปทานกันได้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าข้าวโพดของเราในวันนี้หวานมากจริงๆนะคะ เป็นรสชาติหวานที่ตัดกับรสเค็มของเกลือทำให้มีความพอเหมาะพอดีข้าวโพดที่สดขนาดนี้แทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ หวังว่าทุกๆท่านจะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ คลิปวิดีโอหน้าจะมีอะไรดีๆมาให้ทุกๆท่านได้ชมกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ และอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้าง ให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆกันต่อค่ะ แต่วันนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ